สวัสดีค่ะ พบกับเกาะติดสถานการณ์ค่ะ
เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 กองทัพเรือโดยกรมวิทยาศาสตร์ทหารเรือ จัดชุดปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจกองเรือยุทธการ 642 และชุดปฏิบัติการพิเศษพัน ร.7 เพื่อดำเนินการสำรวจ ตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำทะเลภาคสนาม สุ่มเก็บตัวอย่างน้ำทะเล และดำน้ำเพื่อเก็บตัวอย่างตะกอนดิน ทราย นำไปวิเคราะห์ตรวจสอบในห้องปฏิบัติการ ตลอดจนดำเนินการเก็บตัวอย่างทรายบริเวณชายฝั่งที่ความลึก 3 ระดับจากผิวน้ำที่อาจได้รับผลกระทบจากคราบน้ำมันดิบรั่วไหลลงสู่ทะเลในห้วงที่น้ำขึ้นสูงสุดและต่ำสุด ณ บริเวณชายหาดทะเลพัน ร.7 ซึ่งเป็นพื้นที่ติดกับชายหาดแม่รำพึงจังหวัดระยอง นอกจากนี้ หน่วยเฉพาะกิจกองเรือยุทธการ 642 ยังคงปฏิบัติภารกิจร่วมกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ด ทำการดำน้ำสำรวจหาคราบน้ำมันบริเวณโดยรอบหมู่เกาะเสม็ด ผลจากการสำรวจยังไม่พบคราบน้ำมันหรือสารเคมีต่างๆในทะเล และได้เก็บตัวอย่างน้ำ ดิน ทรายหินใต้ทะเล นำไปตรวจสอบในห้องปฏิบัติการอีกครั้ง ซึ่งหน่วยเฉพาะกิจกองเรือยุทธการ 642 จะดำน้ำสำรวจตามจุดต่างๆในสัปดาห์หน้าอีกครั้งค่ะ
แล้วพบกันใหม่กับเกาะติดสถานการณ์ในช่วงถัดไป สวัสดีค่ะ